กลัวลูกมันจะเสียใจคือว่ามันตั้งใจ
อ่า
มันบอกฉันไว้เลยว่าแม่ไอ้นายปิดเทอมไอ้นายจะขอขายน้ำเด้อมันบอกงี้แม่ก็เลยบอกเอาขายก็ขายว่ะ
เพราะว่า
ก็ยอมรับว่ามันแพงครับ
อืม
ก็จืด
เออจืดแต่เราแต่เราก็อยากอยากให้แบบ ค่อยๆแก้ตัวใช่ไหม
ครับ
แต่เราก็อยากขอแก้มือ
ครับ
อยากแก้มือไหม
อยากแก้มือครับ
แม่ครับเห็นเห็นว่ามีมีคนมาซื้อน้ำปั่นแล้วบูลลี่น้องว่าอ่าทำจืดไม่สมกับราคาเลยเนี่ย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นแม่มีการโพสต์
ใช่จ้ะโพสต์ในเพจคนกระโทกค่ะว่าขอโทษลูกค้าด้วยเพราะว่าเด็กลูกลูกชายมันเพิ่งหัดทำอะค่ะ
เฟซว่าไง
ก็จริงๆก็ขอโทษจากใจแหละแล้วก็เอาตังค์ไปคืนเขาแล้วค่ะ
อ๋อเขาทั้งหมดเงินเป็นยอดเท่าไหร่
เออร้อยสิบบาท
อ๋อประมาณร้อยสิบบาท
นั่นแหละเพราะแต่
อ๋อทั้งหมดสามแก้ว
ใช่มันจะมีอะไรอะไรวะอะไรเขาเรียกโซดาอะไร
อ่า
แดงโซดานี่คืออะไรทั้งเรียกไปเป็นนะคะนั่นแหละ
ทั้งหมดสามแก้ว
จ้ะ
อ๋อแล้วแต่แบบลูกลูกชายเราเป็นคนทำเหรอ
แต่ ใช่ค่ะ คราวนี้ฉันก็เลยเอาเงินไปให้เขาคืนมาเช้านี่
อ๋อเรา
ให้ร้อยหนึ่ง
เหตุผลที่เอาเงินไปให้เขาคืนเพราะอะไร
เอาเราต้องรับเพราะว่าจืดเราก็ยอมรับว่าจืดเพราะว่าเราทำเพิ่งหัดทำไงค่ะฉันยอมรับอันนี้เราก็เอาตังค์ไปให้เขานี่คือด้วยใจจริงเลยค่ะ
คือแสดงความขอโทษเลยว่ามันมันไม่มันไม่อร่อย
ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเขามาเขาคุยกันเองดีๆมันไม่ได้โพสต์อย่างงี้ฉันก็ไม่โพสต์ขอโทษ
ใช่ไหม เรารู้จักมักคุ้นกันไหม
ก็รู้จักค่ะเขาก็เคยสั่งข่าวโทรสั่งข่าวประจำแล้วน้ำเนี่ยเขาก็โทรสั่งเราเองก็ไปส่งค่ะอันนี้ก็
การที่เขามาบูลลี่อ่าทางโซเชียลว่าไม่อร่อยเลยจืดเป็นน้ำเปล่าราคาก็แพง
อันนี้ไม่
แม่แม่กลัวมีผลกระทบ
โอ้กลัวค่ะอันนี้กลัวลูกมันจะเสียใจคือว่ามันตั้งใจ
อ่า
มันบอกฉันไว้เลยว่าแม่ไอ้นายปิดเทอมไอ้นายจะขอขายน้ำเด้อมันบอกงี้แม่ก็เลยบอกเอาขายก็ขายว่ะ
เพราะว่า
เขา
เขาจะเอาเงินไปทำอะไร
มันบอกว่าอยากได้โทรศัพท์
เดี๋ยวจะ
ขอแม่แล้วแหละแต่แม่ไม่มีให้เลยบอกว่า
อ่าให้ให้ทำงานน้องครับไอ้วันนั้นอ่ะเขาสั่งอะไรเราบ้างเราเล่าให้น้าฟัง
มีน้ำแดงโซดาแล้วก็ชาเขียวปั่นแล้วก็โกโก้ปั่น
อ๋อยอดไปทั้งหมดร้อยร้อย
ร้อยร้อยสิบบาทครับ
ร้อยสิบบาทใช่ไหมแล้วเราเราเรียนรู้การทำปั่นเองไหม
ครับ เรียนรู้เองครับ
นะ มีใครสอนไหม
ไม่มีครับ
อ๋อเราเรียนรู้ยังไงอ่ะ
ก็ดูพี่ครับ
จำเอา
ครับจำพี่
แล้วเราเราเราอยากที่เราทำงานเนี่ยเราอยากได้เอาเงินไปทำอะไร
เอาไปซื้อโทรศัพท์ครับ
อยากได้อะไรนะ
เอาไปซื้อโทรศัพท์ครับ
อยากได้โทรศัพท์
ครับ
การที่เราช่วยแม่ทำงานเนี่ยเพราะอะไร
ได้แบ่งเบาภาระแม่ครับ
แม่ภาระแม่
ครับ
เราเห็นแม่แล้วสงสารไหม
สงสารครับ
แล้วการที่มีคนมามาบูลลี่เราว่าอ่าน้ำ ไม่อร่อยจืดอย่างเงี้ย เออเรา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 ทำเองอ่ะเราเรายอมรับยังไงบ้าง
ก็ยอมรับว่ามันแพงครับ
อืม
ก็จืด
เออจืดแต่เราแต่เราก็อยากอยากให้แบบ ค่อยๆแก้ตัวใช่ไหม
ครับ
อืมเราอยากบอกอะไรกับคนที่ว่าเราบ้างอ่ะ
ก็
อืมนั่นแหละเสียใจไหม
เสียใจครับ
เสียใจที่เขาพูดกับเรา
ครับ
แต่เราก็อยากขอแก้มือ
ครับ
อยากแก้มือไหม
อยากแก้มือครับ
อ๋อได้เดี๋ยววันนี้น้องจะทำให้นักข่าวกินไหม
ทำให้กินครับ
จะทำเมนูอะไรให้นักข่าวกิน
เอ่อ ชาเขียวครับ
ชาเขียวใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเค
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง